ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดู skill ตัวละครตัวใหม่กันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับซึ่ง เมื่อวานผมได้ลองดูมานิดนึงละแต่ว่า เดี๋ยววันนี้มาดู แบบ ฟูๆหน่อยแล้วกันนะครับดีไซน์ก็เท่ดีนะ เห็นว่าเป็นตัวที่น่าจะต้องเอามาเล่น PVE จะเก่ง นะครับเพราะว่า PVP ไม่รู้จะไปทันเขาหรือเปล่า นะฮะอ่ะเดี๋ยวลอง test ดูหน่อยแล้วกันนะครับถามว่าตัวนี้เปิดไหมเปิดแน่นอน นะครับ ปึ๊บ ปิด auto ก่อน ปึ๊บ โจมตี
私に触れるな！
คืออย่างนี้เลย คือสั้นๆแบบนี้เลย จบแล้ว ยังไม่ทันได้ดูอะไรเลยจบแล้วเหรอ นี่ผมสามารถแบบ สามารถ เล่นได้ไหมเนี่ยคือผมขาด SSR ตัวเดียวไงไม่นั้นได้ลองเล่นละเสียดายมากนะครับ อันนี้เปิดยันเล่นนะ เลทมาวันพุธนี้นะครับพุธที่จะถึงเนี้ย นะครับวันที่เท่าไหร่วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมอีก3วันวันที่5วันที่5หลังอัปเดตนะครับช่วงเย็นๆ ก็เปิดได้อันนี้ยังไม่ใช่เลทนะยังเปิดไม่ได้นะครับก็ มาเตือนกันเฉยๆแหละนะครับแล้วก็มาพามาดูคร่าวๆว่าเป็นยังไงคือหลักๆตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่เพิ่ม buff damage ตัวเองนะน่าจะเอาไว้พวกตีกิจตีบอสอะไรอย่างนี้ นะครับมาเป็นตัวแบบ สาย damage อีกแล้ว เพราะงั้นเนี่ยพวกสาย damage แบบ pure ๆแบบนี้เนี่ยเอาไปลง PVP หรือว่าอะไรเงี้ย คือมันต้องมั่นใจ damage พอสมควรเพราะว่าลูกเล่นไม่ได้เยอะมาก นะครับ เดี๋ยวไว้ไป test ใน PVP ให้ดูแล้วกันถ้าได้มาถ้าได้ นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวเก่ามี ตัวอะไรนะ ตัวยูกิอ่ะ ยูกิผมยังรู้สึกว่ามันแอบ
風天の。
เก่งกว่าใน PVP นิดหน่อยนะ ตัวเนี้ย มันอาจจะเล่นได้ดีกว่า ในความรู้สึกผมเพราะงั้นเนี่ยมันมี skill save กันตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอตัวใหม่ที่มาเนี่ยมันยังไม่ขนาดนั้น เนาะ ก็เดี๋ยวไว้เปิดกันยังก็ต้องเปิดน่าจะเป็นตัวเอเดดานะครับก็ต้องเปิดเอาไว้แหละ นะครับเอาไว้ตีบงตีบอสตีกิจก็ว่ากันไป นะประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันวันพุธนะครับสวัสดีทุกคนด้วย